ทำรายการผีแบบนี้มีประสบการณ์เรื่องแบบเรื่องแบบเจอกับตัวไหมพี่
ครั้งหนึ่งมันเคยมีเหตุการณ์ คนร้ายถูกวิสามัญประมาณ เจ็ดแปด คนตอนนั้นนะฮะที่วัดแห่งหนึ่งเนี่ยเขาเอาศพคนร้ายเนี่ยไปเผาที่นั่น พี่ก็ไปที่นั่นน่ะ เสร็จแล้วปรากฏว่ามันจะมีเป็นกระท่อมที่ตำรวจเขาไปไปล้อม
อ่าฮะ
เราก็ไปตรงจุดนั้นน่ะตรงจุดนั้นเนี่ยมันไม่มีใครเข้าไปอยู่นะ แต่พี่อ่ะเอาก้อนหินเนี่ย ปาเข้าไป อยากจะรู้ว่ามีใครอยู่อยู่ไหมมีใครไหมมีอะไรไงไหมพอปาไปเสร็จปุ๊บ
อยากรู้อ่ะพี่อ่าฮะ
สักพักหนึ่ง ก้อนหินลอยกลับมา นี่เรื่องจริงนะก็ปุ๊ก เอาปาอีกก็ปุ๊กกลับมาอีกปาอีกปุ๊กตกอยู่เงี้ย
ขนลุกเลย
โอ้โหพี่แบบอยู่ไม่ได้แล้วก็แบบส่งคนเข้าไปดูไม่มีใครอยู่อืมก็ก็ก็ทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเออที่นั่นเป็นเป็นเป็นที่ที่แปลกจริงๆแบร์เองเคยเจอไหม
อืม ผมเคย กึ่งหลับกึ่งตื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าโดนอำไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
ผมเคยไปตากไปถ่ายโฆษณาเหนื่อยมากก็คือคิดในใจว่าเดี๋ยวกลับพักก่อนนอนแหละแต่ว่าโอ้ขี้เกียจจังเลยนอนเลยดีกว่าผมต้องนอนตะแคงอยู่แล้วผมจะขยับตัวไปอีกฝั่งอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มันจะมีบานเกล็ดอยู่ฝั่งด้านซ้ายมืออะไรเงี้ยจะขยับตัวก็มองขึ้นไปบานเกล็ดก็โอ๊ยหลอนจังเลยแล้วก็อยู่ดีก็ผมจะขยับก็โอ๊ยขยับไม่ขยับไม่ได้วะนี่ครั้งแรกเลยนี่หว่าที่แบบรู้สึกว่าอ๋อนี่เหรอที่เขาบอกโดนผีอำ
อืม
พยายามจะฝืนฝืน ตะโกนเรียกใครก็เหมือนแบบ ปากขยับแต่ว่าไม่มีเสียงออกมาที่ผมก็เลยแบบสวดมนต์แล้วกันผมก็นะโมสามจบสักพักหนึ่งอ้าวสวดสวนมาอีกทั้งนั้นเป็นเสียงคนแก่ๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
สวดสวนกลับมาอะไรเงี้ยผมก็เหมือนน้ำตาจะไหลแล้ว
อืม
แล้วเขาก็เหมือนกับเสียงมันค่อยๆแบบค่อยๆ dolly เข้ามาหาเราพี่ค่อยๆขยับเข้ามาดังขึ้นดังขึ้นอะไรเงี้ยจนมันอยู่ข้างๆหูแล้วผมก็แบบก็เปิด
อ่าอ่า
เอ้ยร้องออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็แบบ
หลุดออกมา
น้ำตาไหลแบบร้องไห้แบบลุกขึ้นมาแบบกอดร้องไห้ร้องไห้แล้วพี่บอกพี่ข้างพี่ผมโดนผีหลอกครับพี่อะไรเงี้ย
ธรรมดาแบมเป็นคนกลัวผีใช่ไหมเวลาเวลานอนนี่คือต้องเปิดไฟนอน
กลัวมาก ต้องเปิดไฟหัวเตียงนอนหรือไม่ก็นอนกับนอนกับคนอื่นจะไม่นอนคนเดียว
อืม แล้วย่ากลัวไหม
ฮะ
ย่ากลัวไหม
ไอ้ยากกลัวมีเหตุผล
แต่เรากลัวแบบไม่มีเหตุผล
กลัวไม่แบบไม่มีเหตุผลกลัวไปกลัวไปเรื่อย